อันนี้เป็นมีด อันนี้เป็นมีด อันนี้เป็นเขียงครับ อ่ะหั่น นี่ทำอย่างนี้ปะแบบนี้ปะ อย่างนี้เลย หั่นว้าวจะก็ตกกระโต แล้วก็เข้าปากด้วยนะ ห้ามเล่นนะ แม่บอกก่อนเลย ถ้าวินเล่นแม่เปียก
แมวแมวแมว ไม่
เอา
แมว
เอาอะไรล่ะ
ไม่
ไม่ตัวเองเป็นคนหั่นตัวเองก็ต้องกินดิ เขาใช้ฝั่งนี้จ้ะ คุณชาย อันนี้มันคม โอ้ อย่างนี้
กินไป
โอ้ เละตุ้มเปะ แต่ละเละตุ้มเปะเลยวิน อันนี้ของวิน เยอะขนาดนั้นเลยเหรอเสมหะ อ๋อ เมื่อวานหมาบอก เอ่อ ขอฟิตฟิตวินอ่ะ มามาแล้วก็วินกลับมาหลับเลยอ่ะ ไม่ได้ฟิตเลย วันนี้ลืมฟิตฟิตนะ
มันไม่คม
อืม มันไม่คมใช่ค่ะ ถ้ามันคมมากมันก็จะไอ้นี่ไง มัน ถ้ามันคมมากมันจะไอ้นี่ไง มันจะบาดนิ้วมือวินอ่ะ เป็นเรือเหรอ เรือเหรอ <laughs> พายเรือเหรอ
ไม่เป็น
พายเรือเหรอ ไม่พายเหรอ บึดจำบึดจำบึดจำบึด แม่กินแล้ว
ไม่เอา
เอา
ไม่
อืม
ไม่ไม่ไม่
หวานอ่ะ โอ้ย อันนี้หั่นแล้วกินก่อนจ้ะ กินก่อนจ้ะ กินจ้ะ กิน อืม อืม เอานี้ป้อนโป๊ะหน่อย ให้โป๊ะละ
Thank you.
อืม เป็นบลูเบอร์รี่ที่ เปรี้ยวปริ๊ด